มาติดตามเวียดนามเทากันหน่อยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคนเวียดนามเท่านั้นแต่ยังรวมหัวกับคนไทยนะครับในการที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารที่เราเรียกกันว่าบัญชีม้านั่นเองที่น่าสนใจก็คือเห็นบอกว่าโอ้โหได้มีการว่าจ้างสำหรับคนไทยนะครับที่ไปเปิดบัญชีม้าแล้วก็ให้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงนั่นก็คือประมาณบัญชีละนะครับ
อืม อืม อืม
3,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนั่นเองครับเรื่องนี้ทางด้านของตำรวจไซเบอร์นะครับบุกจับคนเวียดนามและคนไทยนะครับที่มีการทำบัญชีม้าแบบครบวงจรให้กับเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์กลางห้างสรรพสินค้าย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับโดยเจ้าหน้าที่สามารถยึดเงินสด 400,000 บาทแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 10 รายด้วยกันครับ ไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบชสอท.หรือว่าตำรวจไซเบอร์ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา 10 รายทั้งชาวเวียดนามนะครับที่เราเรียกกันว่าเวียดนามเทากลางห้างดังนะครับหลังจากรวมหัวกับคนไทยทำธุรกิจบัญชีม้าแบบครบวงจรนั่นเองครับเนี่ยฮะที่เราเบลอหน้าเอาไว้นะครับหลักๆก็คือเป็นคนเวียดนามนะครับก็คือมาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ
อืม
สืบเนื่องจากตำรวจไซเบอร์นะครับได้รับเบาะแสว่ามีกลุ่มชาวเวียดนามเป็นจำนวนมากว่าจ้างคนไทยเปิดบัญชีธนาคารเพื่อนำไปใช้เป็นบัญชีม้าสำหรับรับโอนเงินจากการหลอกลวงออนไลน์นะครับโดยมีนายหน้าคนไทยเป็นตัวกลางและจ่ายค่าตอบแทนนะครับอย่างที่บอกบัญชีละ 3,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวคือเคสนี้ค่อนข้างจ่ายหนักนะครับคือเคสที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณบัญชีละ 1,000 หรือ 2,000 บาทเหล่านี้เป็นต้นนั่นเองครับ
อืม
ทีนี้เมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับเขาก็จะรีบถอนออกมาเป็นเงินสดส่งต่อให้กับชาวเวียดนามที่คอยควบคุมอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบทราบนะครับว่ามีการนัดพบระหว่างกลุ่มชาวเวียดนามและนายหน้าบัญชีม้าที่บริเวณศูนย์อาหารชั้นจีห้างดังย่านลาดพร้าวนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยนำกำลังวางแผนสะกดรอยตามและเข้าจับกลุ่มทีนี้เมื่อเป้าหมายนะครับเดินไปถอนเงินสดที่ธนาคารและตู้ ATM ก็พบว่าเจ้าของบัญชีม้านำเงินสดส่งต่อให้กับชาวเวียดนามที่ทำหน้าที่รวบรวมเงินขณะเจ้าหน้าที่แสดงตัวนะครับมีชายชาวเวียดนามรายหนึ่งพยายามหลบหนีพร้อมกระเป๋าสีดำวิ่งออกไปที่ถนนพหลโยธินจนทำกระเป๋าเงินสดตกเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจในพื้นที่ร่วมกันสกัดจับเอาไว้ได้ทีนี้ทราบชื่อต่อมาก็คือนายเหงียนซวนตุงสัญชาติเวียดนามและภายในกระเป๋านะครับพบเงินสดจำนวนมากถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนั่นเองครับ จากปฏิบัติการนี้นะครับสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 10 ราย แบ่งเป็นชาวเวียดนาม 6 ราย แล้วก็นายหน้าคนไทย 2 ราย และเจ้าของบัญชีม้าอีก 2 รายนะครับ ตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายชาวไทย ถูกหลอกลงทุนเทรดทอง และก็ถูกโอนเงินเข้ามายังบัญชีเหล่านี้นั่นเองครับ เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาหนักหลายข้อหานั่นก็คือ อ้างยี่ซ่องโจร จัดหาหรือซื้อขายบัญชีม้า เพื่อก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็คือเป็นภัยออนไลน์นะครับ รวมถึงข้อหาตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี พร้อมขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการที่ยังหลบหนีหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
คือบัญชีม้าคุณผู้ชมผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือก่อนหน้านี้ที่จะมีข่าวเรื่องของตำรวจไซเบอร์แล้วก็นโยบายจากตร.นะครับที่มีการปิดวงจรบัญชีม้าเนี่ยแบบเข้มข้นจะอยู่ที่บัญชีประมาณ500 บาท 1,000 บาทแพงสุดเมื่อก่อนนี่คือ 2,000 บาทตอนนี้ถือว่าตามกลไกของตลาดเหมือนกันนะที่มีขึ้นแล้วก็มีลงยิ่งมันยากขึ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามีการจ้างให้มันแพงขึ้นมาทีนี้พอเงินตอบแทนมันสูงมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งล่อใจเหมือนกัน
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่อาจจะตกงานหรืออาจจะนั่นแหละคุณผู้ชมครับที่เป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพพอเห็นเม็ดเงินดังกล่าวที่มันสูงก็โอเคยอมเป็นบัญชีม้าละกันไม่ได้เห็นถึงความเดือดร้อนรำคาญใจแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้เรานำเสนอกันตลอดคุณผู้ชมครับโทษของบัญชีม้าเนี่ยมันหนักมากนะเอาจริงๆจำคุกคุณผู้ชมครับไม่เกินถึง10 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทเอาจริงๆมันหนักมากนะคุณอาจจะได้ 5,000 บาทมาแต่คุณแลกกับ 500,000 บาทมายังไงก็ไม่คุ้มแน่นอน
ปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับและเครือข่าย อาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบตามนโยบายของรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับไม่จบไม่เลิกนะครับ ในวันหยุด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่หยุดหลอกตำรวจไซเบอร์ก็ไม่หยุดจับนะครับปฏิบัติการในวันนี้นะครับเราทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในรูปแบบของ บัญชีม้าที่ใช้ เราเรียกว่าม้ากดเงินนะครับกลับมาใช้รูปแบบของม้ากดเงินหรือม้า one day คือม้าวันเดียวนะครับเพื่อหลบหลีก การ อายัดเงินนะครับเพื่อหลบหลีกการติดตามจับกุมของเจ้าที่ตำรวจซึ่งในขณะนี้นะครับทางท่านผบ.ตร.ได้สั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีรบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ จัดตั้งวอร์รูม เรามีการระดมเจ้าที่ตำรวจทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์ตำรวจนครบาลภูธร 1-9 ตำรวจสอบสวนกลาง และหน่วยอื่นๆนะครับตลอดจน ภาคธนาคาร โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น AIS นะครับ True นะครับ NT และก็ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม ผู้ให้บริการ ดิจิตอลคริปโตเคอเรนซี exchange ทุกหน่วย ทุกองค์กรมาปฏิบัติงานร่วมกันที่ศูนย์ war room ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเราได้มีการยกระดับ ที่จะมี ต่างประเทศมาร่วมมือด้วยเพื่อที่จะปฏิบัติการทุบหม้อข้าวนะครับ ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่รอบประเทศเราเลยโดยเฉพาะในประเทศกัมพูชา ในการปฏิบัติการในวันนี้ ท่านพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับ พร้อมท่านพันเอกทิวาโสภาเจริญได้นำกำลัง ไป ดักจับกุม แก๊งเวียดนามแก๊งนี้ด้วยตนเอง รายละเอียดของการ หลอกลวงของแก๊งนี้ว่าหลอกลวงผู้เสียหายอย่างไรนะครับแล้วก็การจับกุมอย่างไรเดี๋ยวผมขอให้ท่านพลตำรวจตรีธินกรรังมาศและทีมงานได้ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบเชิญครับ